เบรกอันนั้นเบรก
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องออนพี่สาวลุงพลนะคะ
ไม่ต้องแช่ขาไม่ต้องเหยียบ
ป้าออนเอาถั่วนะคะเอาถั่วแล้วก็ผักหอมนะคะ
เข้าเอา ออกกดลงไป
มาให้นะคะ
กดให้สุด
มาให้บ้านลุงเสือภาษานะคะ ก็มาเจอเนี่ยนะคะเจอลุงพลนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาเกียร์ มา
อุ้ย
ลงไป นั่นแหละ เกียร์มาตายเอาเกียร์เก่าดีกว่าเธอ เข้าเกียร์ดิ นี่เหยียบเหยียบพาร์คเข้าเกียร์ เกียร์หนึ่งแล้วดันไปข้างหน้าอ่าเข้าแล้วปล่อย
มี
ปล่อย
น้องเมเดนะคะขึ้นขับรถไถนะคะ
ล็อก เบรกมานั้นสองอันน่ะ
จะขับได้หรือไม่ได้ก็ต้องมารอลุ้นนะคะคุณเอฟ
อ่า แล้วคันเร่ง
ซี
ปล่อยปล่อยนะชาร์จเลย รถมันจะวิ่งก็ต่อเมื่อเราใส่ torque ถ้าไม่ใส่เกียร์ torque เนี่ยเกียร์ว่าง เหยียบอะไรเหยียบคันเร่งอยู่นี่น่ะปล่อยเท้าเอาเท้าออกเออ เอาออกเท้าน่ะห้อย แต่คันเร่งอยู่นี่ มันคันเร่ง ไม่ไปแล้วก็จะไม่ใส่ torque เอาเหยียบขา เบรกลองอ่าเดี๋ยวจะบอกมันเป็นเอาเอาเกียร์ torque ยกขึ้น ดันไปหน้า นั่นแหละรถเตรียมวิ่งแล้วนะอย่างนี้น่ะถ้ามันเดินหน้าแล้วแต่เบรกปล่อยพักปล่อยพัก เอาปล่อยเบรกเอาเท้าออกจากคลัตช์อ่ะเอาออก รถหยุดแล้วก็เหยียบคลัตช์ไง เอาลองถอยหลังเนี่ยเหยียบคลัตช์แต่เบรก เหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วแต่เบรกเหมือนรถยนต์นั่นแหละมันอันเดียวกันนั่นแหละ ปล่อยมา
โอ้เก่งยังเลย เก่ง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 
ปล่อยเบรกหน่อยรถมันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้น เหยียบคันเร่งมันยังไม่อยากจะไปเลยมันปรับมันเกียร์มันปรับปรับต่ำสุดแล้วเฮ้ย ไปถอยไปรถสู่รถยนต์มาเด้อ
เออมาวัดเอาแล้วเมื่อใส่เจ้า
ได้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  ยอดยอดโอเค โอเคพอพอ
เบรกเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ให้สุด พักมือ
น้องเมย์เดินหน้าไปก่อน ลูกบอยเดิน
ลองเดินหน้าต้องปรับปรับดินนี่เอา ใบมีดใช้ใบมีดนี่นะ
ไปมีด
กดลงกดลงอันยาวๆ
นั่นนะตัวยาวๆสุดเนี่ย
อันยาวๆอ่ะ
ยาวๆตัวยาวๆ
เนี่ยยาวสุด
เออ
เออ
กดลงกดลง
กดลง
กดลง กดลง
เอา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 งงเอางง งงจับยำสูเอางง
นั่นแหละนั่นแหละกดลงกดลง
เออ ลองกดลองลองดู
เออ
เดินหน้าไปเลย
เออ เอาลองลอง
ไม่มันยังไม่ถึงดินเลยพอได้ไง เอาหน้าลอยแล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดู
มันจะเป็นหลุมแล้วเงี้ย
ลองปรับหน้าดินปรับ ปรับพื้นที่บ้านภาษาดู
บ่เอาบ่เอามันสิแกะ
ถอยหลังเอาถอยหลังลากเอาลากลาก
เดี๋ยวมันสิแล่นเข้าบ่ได้
อ้าวถอย
เออ
โอ้ อ่านั่นแหละเห็นไหมน่ะ
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
ไอ้ลูกลังมันลอยแล้วเลย เฮ้ยกล้องเขาด้วยเฮ้ย ผู้ควายผู้ควาย เอา เกียร์ว่างไว้เกียร์ท็อกกับท็อกมือเกียร์ท็อกเกียร์มือ เกียร์มือเกียร์ท็อกอ่ะ
เรียนโดยลุงพล
เอาว่างไว้ทำว่างไว้ มันมีว่างตรงกลางอ่ะ
น้องเมย์ก็ขับรถเป็นอยู่แล้วนะคะ
ว่างแล้ว
แต่ว่าการขับรถไถเนี่ย แนะนำแป๊บเดียวก็น่าจะรู้
ว่างยังพี่เกียร์ท็อกน่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะฝากคุณคลิปด้วยนะคะ
ไอ้ก็ตรงกลางเอาว่าง เอาหางลงนี่เวลานั้นน่ะ ให้ปลอดภัยเราเอา control ลง
ตรงไหนคะ
ยังไง ก็ เอาลงพื้นเลย ลงให้สุดเลย และ กลับเลย ถอยถอย
ว้าวว้าว
อะไรอะไรจะทำอะไร จะทำอะไรถามก่อน
จะเดินหน้า ดูก่อนเลยเหรอ
เดินหน้าแล้วจะทำอะไรตรงนั้น
เอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นมานี่หัวเข่าเลย
หน้าหลังขึ้นหมดหน้าหลัง หน้าด้วยหน้าด้วย
เอาขึ้นให้สุดดิพี่ control หลังยังขึ้นไม่สุดเลย เอาขึ้นให้สุดเออ อ้าว
เป็นยังไงบ้างคะ
ขาสั่นเลยค่ะ
เป็นยังไงมั่ง
ขาสั่นเลย
ตื่นเต้นไหม
กินมะม่วงก่อน
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น กลัวมันแบบว่ารุ่มไปอย่างนี้อ่ะ แต่ว่ามันไปไม่เร็วค่ะไปนิดเดียวถ้าเราไม่เร่ง
เก่งมาก ๆ เลย
ป้าออนต้องลองแล้ว
โอ้
เจ๊จ้ะ
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ